พี่โลภไงไม่แบ่ง
ดูดิฟัก เองพี่ตกหลังคาแล้วพี่เก็บมา
เอาแล้วกูตกมาตรงนี้ได้ไงอะเอาเฮียแล้วไง
ไอ้เหี้ยเลือด
โอ้โอ้โอ้อ๋ออย่ายิงกูอย่ายิงกูว้า
เหี้ยแม่เลือด
หนูตกหลังคามาสองเกมแล้ว
อย่ายิงกู มาชุดมีแมน
พี่เฮงปืนไหม
มันได้ปืนแล้วน้องเองเล่นเลยมีคนมาเนี่ยมาฆ่ามันก่อนมา
ฆ่าไงยิงไม่โดนหรอกใช่ไหม
ช่วย ช่วยน้องพี่
ไหนนะ
พี่โดนโอ้
เฮ้ยเฮียโดนติดไอ้ยิงกู น้องหนึ่งเดี๋ยวตัวนึง
ไม่มีปืน
น้อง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  เอ้ยเอาหลังยิงกูโน
ไหนกัน
ไม่เซฟน้องแป้งระวัง
เจอกันในวงทุกคนทุกคนเจอในวงเว้ย
มียาปะ ตรงนี้น็อกอยู่สองตัว
ฮะ
เพื่อนมันมาชุบ
เราไปเถอะ
อีกตัวหนึ่งนะแป้งแป้งระวังระวังมันจะชุบมันจะชุบ
ลากหมดแล้ว
เดี๋ยวตัวหนึ่งข้างนอกได้ยินปะ
โดนไฟยิงอะข้างนอกอะมันโดนตัวนึงยิง
ใช่
โอ้
แคมป์ในแคมป์ในแคมป์
ตอนซูมกดแตะหรือผสมครับเกิดแตะครับโคตรแตะครับ เขี่ยคนเยอะชิบหาย ไม่หันให้หายใจคอกูกูตาย
เจอแน่
<laughs> หายใจทันไหมพี่
เฮ้ยมันอยู่ใต้ซีเลยเนี่ย พอหนึ่งอะครับตอนแข่งขอบคุณดาวเก้าสิบเก้าดวงด้วยนะครับจัดไปครับพี่บุ๊กบาส
ใช่มันโดนอีกตีนึง มา
อย่ายิงกูสิใจคอไม่ดี อยากโซโล่ว่ะแต่แบบแม่งแต่หน้าจอดับ ไม่งั้นนะวิ่งโซโล่ไปแล้ว
ไม่รู้แหละแต่เมื่อกี้แคมป์ไม่มีปืน ทีมครับ
สองตัว
เก็บของแป๊บ
ไปแคมป์ไป
ไม่ต้องรีบก็ได้พี่
เออเราเล่นข้างบนมันต้องรีบไว้ใจเย็นใจเย็น
เอาของมาเผื่อด้วยน้อง
พี่ตายแล้วเหรอ
ร่างยังจน มาดิรออะไรไม่ได้ปืนคนแรกอะ
พี่นุกไปนานแล้ว
ไปตั้งแต่ตกตกลงหลังคาแล้วลงมาเลือดแดงอะหมดคำเดียว
พี่นุกเอาเอ็มโฟไปเผื่อ
คือเมื่อกี้ไม่รู้ติดหลังคาได้ไงอะ
ชัดผมก็ลงมาข้างนอกเหมือนกันงง
คือ ไม่ วาบวาบวาบอีกทีก็แบบเลือดแดงเพราะแบบมันตกจากหลังคา
เฮ้ยขอบคุณดาวสามดวงที่มันนะครับมากครับ
พี่หาของแต่งอะไรเองนะ
ผมไปติดหายเลยอะ
เอ็มโฟโคตรเยอะ
เฮ้ยหน้ามาแป้งเล่นมุมคอดิแป้งเล่นตรงกลางไป
ไม่เอานะโฟกันสกา
ได้
แป้งขึ้นไปเล่นบนอีกแค่แป้ง
อุ้ยเพียงสามตัว
ชัด เรียบร้อยเลย
ครับครับพี่ชาย
เดี๋ยว เอ็มโฟพี่อะ
หายเป็นสกา
เอ้า เฮ้ย กูไม่ได้ยิน
แม่ง
หายหมด
เสียง
มีสามตัว
กลายเป็นสกา กลายเป็นสกากันหมด
<laughs> โอ้แล้วดูลงสภาพ
ชัด ไกลเอาวะ
พี่ลงกับหนูปะ โอ้ใกล้กัน
ใกล้ๆกัน ผมก็ไม่รู้มึง
เฮ้ยมีคนเก็บแอนดรอปอยู่ปะน่ะ
ผมก็ไม่รู้เอ้ย
ใช่ใช่ สองคนดูเลยมันอิ่มอยู่นะ
มีเก็บมาดอทเวสติน
มันอิ่มเลย
โอ้ไอสัตว์รีเฟกไบเกอร์เหรอ
น้อย
เอารถมันเอารถมาดิชนแม่งเลย
น้อยน้อย
เอารถมาเอารถมาที่มันเลย
ใครใครอยู่อ่ะ อืมได้
น้อยหนึ่งน้อยหนึ่ง
เออไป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  แป้งไป
โอ้ยให้แป้งขับจริงเหรอ
ทิมเลยทิมเลยทิมเลยทิมสมองเลย
ขับเลยขับเลยแค่แค่ขับโง่ๆไปที่มันก็ตายหาแล้ว
ไปเลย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 
ขับไปที่รั้วมาเลยอ่ะขับไปที่ marker มาเลยอ่ะเดี๋ยวมันก็ตายแล้วมาคิว
ทิมทิมบังเกอร์ให้แตกไป
ขับที่ marker ไปเลย
จะมีควันเขียวขึ้นมาตรงนี้
เดี๋ยวตัวนึง
เออ
อ้าวพี่นุ
อะไรอ่ะ
ผมว่า ที ซีโหดมากกว่าใช่ใช่ใช่
ทำไมพี่นุร่วงอ่ะพี่นุ
ที ซีถ้าถ้าเทียบจริงๆอ่ะ
ก็อยู่อยู่ทีเคบีได้หมดอ่ะ
ที ซี โหดกว่า ถ้าแบบเอาความรู้สึกผมนะ ที ซี โหดกว่า ชุดนี้ไม่น่ากลัวเท่าชุดออริเอสอะ ที เจ บี ชุดนี้ แต่จริงๆถ้าขึ้นชื่อมาจากจีนมันก็โหดหมดแหละ
ไปหน้าบอย
แค่ขึ้นชื่อมาจากจีนก็โหดแบบเฮียโคตรน่ากลัวเลยแล้วประเด็นคือลายซ้ายไม่มีสามทีมอ่ะมี ที เจ บี มี เอส ที อี มีโนวาเฮียโคตรน่ากลัวเลยกูไม่อยากไปเลยลายซ้ายนะ สัตว์เหมือนเหมือนเหมือนกูไปเจอปีศาจอ่ะ
เนี่ยของพวกนี้โคตร
จะได้แข่งกับทวีอหรือเออรอบไหนครับเออจบเออจบ
อุ้ยเชี่ยโอ้โห
อุ้ย
เอาโอ้
พี่นุพี่นุมาหลังแล้วมาหลังแล้ว
โอ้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 อีกแล้ว
เออจบไอ้นี่ครับจบรอบลีก final ครับ ถึงจะได้เจอกับฝั่ง
อะไรอะไรก็ผมเนี่ยคือคนอื่นยืนอยู่แบบสองคนอ่ะนกกับแป้งอ่ะยิงนก คือแบบ
สุดล่อไงเป็นมาร์กอ่ะ
คือไม่ชี้ไม่ได้เลย แต่อีกแล้ว แม่ขออย่างน้ำหน่อยดิ
หึ ทิ้งไว้แล้วพี่นุมา อุ้ย
เออ
อยู่ไหน
ทางขวามีอ่ะเมื่อกี้
นอกต่ออุ้ยราคันด้วย ขวาตายแล้วขวานออกแล้ว
แต่จอดอกบอลไม่เห็นเลย
ขวามีกี่ตัววะ พี่ขวามากี่ตัว
ไม่รู้เดี๋ยวไปดูให้
ขวาผมเห็นมาตัวเดียวครับ
โอเคครับ
โอเค
เหลือบนเขาปะ
อืมทิ้งไปสองตัว
เฮ้ยบ้านใกล้ผมตัวนึง
อืมไป อยู่ไปไหน สวย
เราบนไปบนเขาบนเขาหรือคุณตี้ดิบนเขาไปไหนแล้ว
อีกแล้ว ยังอยู่ประมาณไกล
อุ้ย เอ้าซ้ำบอ อ้าวซ้ำเฉยเฮียนึกว่าตายด้วยนะ
ไม่ไม่สับ
หน้าบ้าน
ทีวี
ไหนซื้อ
เนาะ
เรื่องไหนวะ
ยังยังน็อกด้วยไง
เห็นบนเขาสอง เออเห็นบนเขาทั้งสองตัว
ชุดเขียว
มันวิ่งลงมาแล้วเหรอ มันวิ่งลงมาแล้วเหรอ
แต่เมื่อกี้แม่งถือเอเคมาชาร์จอะ
ตึงจัดถือ เอ เค เอสชาร์จ
โคตรตึงเลย
คือ เอ็ม จี สามกันสองคนเลยเหรอ
อืม
เฮ้ยได้ยินปะ ฝั่งนี้ฝั่งนี้
อุ้ยมันอยู่ข้างบนห้องน้ำพี่
กูจะเป็นเห็นไหม
ไม่อีกตัวหนึ่งบนเขาไปไหนแล้วไม่รู้
โหเกาะหมวกจะแตกหมด
อ๋อตั้ง marker ข้างบน เปล่าวะ เป้าวะ หายไปไหนตัวหนึ่งวะ มีแค่สองตัว เอาปิงอะไรเนี่ย เอ้ยเอ้ยนอนว่ะไอสัตว์นอนจริงๆด้วยไอ้เหี้ย นึกว่าบั๊กไอสัตว์ตากูโคตรดี
เชี่ยปั๊มทันเหรอพี่นุเมทิสเนี่ย
ไปเออฉัน
เออเกือบ
ไอ้เหี้ยตาโคตรดีอ่ะ แต่ตอนแรกก็คิดว่าไอ้นี่คิดว่ายิง
อยู่หลังบังเกอร์
ไม่แม่ตอนแรกก็คิดว่าแบบยะพุ่มเฉยๆยิงเล่นๆไปแม่งสวนมาไอ้สัตว์
<laughs> ผู้ผู้มีชีวิต
พุ่มไม้สวนได้อะไรอย่างเงี้ยปะ
ผู้มีชีวิตที่
เอออยู่ๆก็แบบยิงสวนมาตกใจหมด
โดนพุ่มไม้สวน
อะไร
ตอนแรกก็ยิงเล่นๆ ผมบอกแล้วผมกลับบ้านปุ๊บทีมพี่เล่นดีปั๊บอืม คิดกับมานั่งงัดเมืองกับทีซี
มาอีกแล้วอ่ะคน
เฮ้ย
เอ้ยไม่บังคับ
เรียกพี่เฮงเมโลมาอีกแล้วอ่ะ
เขาเขาเขา รถเราชาไม่ได้อะเกือบครึ่งละ
อื ม รถขับผ่านมา
อืม
ทีมวะ
จอด
ใจถึงดีวะ
มาสองคัน อีกคันหนึ่งผ่าน คันที่มาหายไปแล้วอะ หลังหลังคอน
อุ้ย
แม่ง
เอ้า พี่นุพี่นุ บอกพอดี
ไม่ บึ้มไปเลย
อยู่ไหน
ขนาด เห็นแป้งกระโดดลงมาโคตรเท่เมื่อกี้
มีแค่นี้เหรอ
ไม่กดกดวิ่ง auto ไว้ ไม่ได้ตั้งใจจะโดด
อ๋อ เอ้า แล้วโดดลงมาเอา
ไงไงทำแบบนี้อ่ะ
ดีไม่
ไงทำแบบนี้
ไม่อะ ไม่ละคือไอ้ข้างหลังสองตัวที่นั่งอะ
เฮ้ยได้ยินเสียงคนปั๊มยาน้ำ
มันบั๊กเปล่า
จุๆก่อนได้ยินเสียงคนพันยาด้วย
เสียงเสียงบั๊กอะ
บักเหรอ
อืมเดี๋ยวก่อนเมื่อกี้เพื่อนมันเพิ่งขับผ่านไปเพื่อนมันเอาคูเป้มา
เพื่อนมันเหรอ มึงไม่เอาเพื่อนเลยดิ อุ้ยไอ้เหี้ย
มาเรื่อง เฮ้ยเฮ้ยตอดเฮ้ยรอดเฮ้ย
เชี่ยใครน่ะ ทำกูตกใจ
โหวงชัด ชัวร์
โอ้มีโล่แบบนี้ด้วย
แต่ตรงนี้เพื่อนมันวะ
เอ้ากดผิด อ๋อ เอ็งเอาอะไรมาสู้กับ เอ็ม จี พี่วะ
ใช่เลย
คือถ้าเป็นหนูเจอ เอ็ม จี หนูหนีอ่ะไม่อยู่แล้วอ่ะ
ทามมิ่งนะสร้างวีรบุรุษกูไปแล้ว
เห็นโคตรลางอ่ะ
มีโลน้องมีโลน้อง ถึงวะ
ตั้งโลมันเพลินเลยสิพวกมึง โอ้ไม่ถึงอีก โอ้มีโล่เยอะด้วย เออเอาเหอะ
พี่ไม่เกียนนะ
มีสามอันเอง
เก็บ พอแล้วถ้าตั้งอันที่สี่อันแรกก็ย้ายที่อะ
มันเล้าเหลือดิ
แต่พวกนี้มันวอนท้าทายเทพเจ้า
ไปไปน้อง
โห
โคตรเยอะเลยเฮีย ไปล่วงเลยมึง สมองหมด ทุกอย่าง ไม่เหลืออะไรเลยกู
รีเฟกโล
ยังสั่งได้อยู่ไหมสโมกหรือว่าไม่ได้เลย
สั่งได้หมดอะเหรียญโทเค็นโคตรเยอะเลย
ไม่มันมีจำกัดให้สั่งไว้ยังอ่ะ
มันมีคูลดาวน์
มันก็แบบเวลาไง
Marked a location.
เอ้า
ทำอะไรอะ
รถส้มระเบิดมานะตั้งโล่ด้วยว่ะ
มันกลับไม่ทำอย่างอื่นเลยดิ กาวกูอย่างเดียวเลยดิ
ตายแล้ว
เอ้าวางดิ เฮ้ยแต่ตรงนี้โล่แม่งตั้งเทพเลยนะ
ครับโอ้โหไอ้เหี้ย
เฮ้ยโล่มึงเยอะไป โล่มึงเยอะไป
ทางโคตรไว
อยู่ดีมัน
ครับ
โคตรฮาเลย
แบบยิงกันอยู่
โล่มึงเยอะไป
ตอนนี้โคตรฮาเลยเพลงตรงนั้นมีสโมกปะน่ะอยู่ขวา
อุ๊ย
ก็จะมีสโมกแหละ
ไม่เห็นสโมก
อืม
เฮ้ยเปิดไมค์ออทำไมสภาพตรงโล่ทางซ้ายแบบ
มีทุกโลกอะตอนเนี้ยเหมือนแม่งตั้งบังเกอร์กันอะยอมยอม
โคตรน่ากลัวเลยว่ะพวกนี้แม่ง
ไม่รู้โผล่มาจะโลไหนเหี้ย
เออแม่งน่ากลัวชิบหายเลยเล่นกับพวกนี้
แตก
เอาตายหาซะแล้วมึง โดนอีก ศพอยู่ไหนวะ โอ้ย ศึกงูเหรอเนี่ยที่กูต้องเล่น แต่หน้าจอดับด้วยไม่เห็นเลย
เฮ้ยเน็ตมาจากสายซ้ายปะ
ไม่แน่ใจ
มาจากโซนซ้ายอ่ะอืมข้างหน้า แถวนั้นเลยอ่ะ
ใช่เหรอ
อืม นั่นไงมาจากหลังบังเกอร์บังเกอร์ซ้ายเอง
มันถึงจะ
นี่เหรอ
อืมเออหลังบังเกอร์นั้นเลย
ก็เออเออเออเห็นละ เห็นละเห็นละ
มาเป็นลูกเลย ลูกแล้วโผล่ขวามายิงไง นั่นไงคานอยู่ข้างหน้าเลย ครับ
อย่าบอกนะเล่นวงเวียนกับกูอะ มันวนอย่างนี้วะ เฮ้ยหน้าจอเลย แม่งตึงไปเอาจริงอะ แรงแม่งโคตรตึงเลยอะตึงไปบางที เกมสุดท้ายถ้าไม่แยกเล่นอาจถึงไกลใช่ใช่ใช่มันโลภไงโลภแค่นั้นแหละไม่มีอะไรโลภโลภมากล่ำหาย ตอนแข่งมีระเบิดหลุดมือบ้างไหมครับมีครับคือเรียกว่ามีทุกอย่างเลยดีกว่าตั้งแต่ระเบิดหลุดมือยันระเบิดไม่ออกอ่ะ